หนูค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวธันวรัตน์วงคำเป็นพนักงานของบริษัทซัมมิตอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอขอบคุณทางบริษัทที่มีโอกาสให้หนูได้มาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของหนูค่ะ ครั้งแรกก็ปฏิบัติรุ่นที่สี่ของปีสองวันที่หนึ่งกันยายนสองห้า ห้าหนึ่งค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มาเปิดใจค่ะ ก็เลยตื่นเต้นนิดหน่อยไม่ได้ ก็คือว่า ครั้งแรกที่หนูได้มาปฏิบัติก็คือ ทำให้หนูได้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันของหนู หรือการทำงานของหนู ให้มีสติมากขึ้น หรือมีความอดทนกับเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้างาน แม้กระทั่ง ลูกน้องค่ะ และครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้หนูได้ พัฒนาจิตของหนูขึ้นอีกไปอีกขั้นหนึ่ง ก็คือ ความอดทนละค่ะ ก็ ครั้งแรกก็ปฏิบัติวันแรกก็คือไม่ค่อยได้อะไรหรอกค่ะ ก็คือแบบมันยัง ไม่นิ่งเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าเราต่างที่หรือว่าเรามี เพื่อนก็เออ เปลี่ยนหน้าต่างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ปฏิบัติก็ได้สี่สิบห้านาที ก็คือเริ่มเจ็บแล้ว แล้วทีนี้พอท่านพระหลวงพ่อให้มีการ สอบอารมณ์ท่านก็แนะนำให้เดิน ให้เดินเร็วหนึ่งชั่วโมง ยืนสมาธิยี่สิบนาที แล้วก็นั่งหนึ่งชั่วโมง ก็ลองนั่งดูค่ะ ก็ได้ แค่ครั้งเดียว <laughs> และวันหลังก็ได้อีกหนึ่งชั่วโมงก็คือไม่ได้เลย ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ก็คืออยากจะว่าถ้ามีโอกาส ถ้าบริษัทให้โอกาสหนู ก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ก็คือหนูก็จะมาอีก แต่ถ้ามีเวลาว่าง หนูก็จะมา ก็คือจะให้เป็น มีแบบ ทำให้เราดีรู้ว่า เออ ความอดทน และความเจ็บมัน มันแค่ไหน บางทีก็ คิดว่าจะตายแน่ๆ <laughs> แต่ก็ยังไม่ตาย แค่นี้ละค่ะ